ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ตำนาน หลังรับชมโทรศัพท์วิเศษอยู่พักหนึ่ง ลั่วฉวนค่อยนึกขึ้นมาได้ว่าไม่นานมานี้มีข่าวลือปรากฏ บอกกล่าวตามตรง ข่าวลือเรื่องมังกรนั้นไม่ค่อยสมเหตุสมผล ไม่ว่าจะมองจากมุมใด ด้วยนิสัยเช่นลั่วฉวนที่ไม่ค่อยสงสัยอะไร รวมถึงพรสวรรค์เกียจคร้านของเขายิ่งไม่ใส่ใจ เรื่องมังกรเมื่อไม่นานมานี้ ลั่วฉวนลังเลที่จะกล่าวถึง เขาก็รู้สึกว่ายังไงมันก็เป็นแค่ตำนานอะไรทำนองนั้น ข่าวลือก็เพราะผู้คนไม่มีเรื่องราวอะไรพูดกล่าว แต่ก็ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดเขาจึงรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เรื่องตำนานมังกรตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตำนานมังกร เหยาซือหยานชะงักงันไปครู่ เพราะนางเองก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ อีกทางหนึ่งจึงเป็นเหยาซือเย่ที่สนใจ เรื่องราวของนครจิ้วเหยา นางทราบไม่มากก็น้อย เกิดอะไรขึ้นบ้าง ข้าทราบ ข้าทราบ นางเผยอาการตื่นเต้นกล่าวออก ตอนที่ตำนานเรื่องนี้แพร่กระจายออกไป ได้ยินมาว่ามีผู้ฝึกตนหลายคนเดินทางไปยังป่าใกล้ภูเขาและทุ่งรกร้างเพื่อค้นหา บางทีคงคิดอยากเผชิญหน้ากับราชันศักดิ์สิทธิ์อะไรทำนองนั้น มีแต่มีแต่ผู้ฝึกตนของทวีปเทียนหรันจึงเชื่อเรื่องตำนาน แต่ก็ต้องกล่าวว่าหากเป็นคนทั่วไปจะคิดว่าตำนานเป็นเรื่องจริงงั้นหรือ หือ จำได้ว่าเนื้อหาในตำนานนั้นไม่ใช่หมายถึงการรวบรวมสิบสองบทไล่เพื่ออัญเชิญราชาศักดิ์สิทธิ์ออกมาเพื่อให้พรหรอกหรือ เหยาซือหยานเผยสีหน้าแปลกออกมา แล้วมีคนเชื่อเรื่องนี้ด้วยหรือนี่ ทำไมจะไม่เชื่อล่ะ เหยาซือเย่เผยยิ้ม นั่นคือมังกรนะ ทวีปเทียนหลันไม่เคยมีปรากฏมานานมากแล้ว หากตำนานนั้นเป็นจริง อย่างนั้นรวบรวมคาถาให้ครบ และอัญเชิญราชาศักดิ์สิทธิ์ออกมา ถึงตอนนั้นปรารถนาอะไรก็ต้องบอกกล่าวออกไป นั่นจะเป็นโอกาสได้เห็นมังกรตัวจริงกับตาตัวเองนะ และหากราชาศักดิ์สิทธิ์นั้นยินดีให้รางวัลเพิ่ม บางทีอาจจะก้าวหน้าทะยานฟ้าก็เป็นได้ ลั่วฉวนรับฟังไปพลางดื่มโคลาอย่างเงียบงัน อย่างไรแล้วเขาก็ยังไม่อาจเข้าใจวิธีคิดของคนต่างโลก แต่เหมือนเหยาซือหยานก็ไม่ใช่ต่างอะไรกับลั่วฉวน นางพบว่าเรื่องราวมันแปลกเกินไป เจ้าก็เชื่อหรือ ลั่วฉวนกล่าวถาม เถ้าแก่ล้อกันเล่นแล้ว ทำไมข้าต้องเชื่อด้วยกัน เหยาซือเย่โบกมือตอบ เพียงแต่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนกล่าวคนแรกถึงตำนานนี้ก็ออกมาก็เท่านั้น ลั่วฉวนค่อยทราบว่าเด็กสาวตรงหน้าชื่นชอบเรื่องราวลึกลับ ตอนนี้เองที่มีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ไม่ช้าชายวัยกลางคนคนหนึ่งในชุดขาวจึงก้าวเดินเข้ามาในร้าน ด้วยใบหน้ารูปลักษณ์ธรรมดา ร่างกายไม่เผยความแปรเปลี่ยน พลังวิญญาณใด เขาราวกับเป็นคนทั่วไป ทางด้านเหยาซือหยานและเหยาซือเย่พอพบเห็นในตาทั้งสองหรี่ลงเล็กน้อยก่อนจะอุทานออกมาพร้อมกัน พุทธองค์ พุทธองค์ พุทธองค์พยักหน้ารับเล็กน้อยก่อนจะประสานมือ อามิตาพุทธ ถัดจากนั้นเขาจึงกล่าว ตอนนี้ข้าไม่ใช่พุทธองค์แล้ว เรียกหาข้าเป็นชี่กงก็ได้ พุทธองค์คือนามโดยตำแหน่งของภูเขาจักรวาลเหมือนดั่งเจ้าสำนักหรือผู้อำนวยการ ชี่กงจึงเป็นนามของพุทธองค์ ข้าคิดว่าเรียกเป็นพุทธองค์นี้คุ้นเคยกว่า หลังลังเลไปครู่หนึ่งเหยาซือหยานจึงตอบคำ รั่วฉวนคล้ายพบเห็นประกายความเจ้าเล่ห์ในดวงตาสีม่วงคู่นั้นราวกับนางตั้งใจ พุทธองค์พยักหน้ารับโดยไม่คิดโต้แย้ง เรียกกล่าวตามสบาย ตอนที่เจ็ดร้อยสี่สิบหก ความรู้สึกอันคุ้นเคย พูดกล่าวตามตรงว่ารั่วฉวนค่อนข้างประหลาดใจที่ได้เห็นพุทธองค์เดินเข้ามาในร้าน ระหว่างการถ่ายทอดสด พุทธองค์ได้ตัดสินใจกล่าวว่าจะมอบตำแหน่งต่อให้อู่เทียน เรื่องราวนี้หลายคนได้ทราบแล้ว พิจารณาจากความเร็วที่อู่เทียนเดินทางจากร้านต้นตำรับกลับไปยังภูเขาจักรวาล ด้วยเวลาเพียงน้อยนิด หลังพุทธองค์ตัดสินใจกลับมาถึงร้านต้นตำรับแล้ว นี่เป็นเรื่องที่น่าคิด ลั่วฉวนไม่อาจคาดเดาถึงสาเหตุที่พุทธองค์เร่งร้อนเดินทางโดยทิ้งความยุ่งเหยิงเอาไว้ที่ภูเขาจักรวาล นี่คือสิ่งที่ชดเชย พุทธองค์เดินทางมาถึงหน้าโต๊ะพร้อมวางแหวนมิติ เหยาซือหยานเผยสายตาสอบถามมองทางลั่วฉวน ลั่วฉวนพยักหน้ารับ นี่คือสิ่งชดใช้ที่พุทธองค์เคยกล่าวถึงครั้งการถ่ายทอดสด ส่วนว่าอะไรอยู่ในแหวนมิติ ลั่วฉวนไม่คิดใส่ใจ เขาเชื่อว่าพุทธองค์คงไม่กล้าที่จะเล่นไม่ซื่อที่นี่ ทำไมกว่าจะมาถึงได้นานจัง เสียงคนหนึ่งกล่าวคำขึ้น พอดีพบเจออะไรมาบ้าง แต่ตอนนี้คลี่คลายแล้ว เจ้าอยู่ที่นี่มาพักหนึ่ง รออีกหน่อยจะเป็นอะไรไป ว่าไปร้านต้นตำรับเป็นยังไง ชายวัยกลางคนเผยยิ้มแย้ม อีกฝ่ายคือทู่หงที่เคยเดินทางเข้ามา เข้าเมืองมาพร้อมกับพุทธองค์ สมคำล่ำลือ ไม่เพียงแต่สรรพคุณของสินค้าเหมือนดังข่าวลือ แต่เกมเสมือนจริงสนุกมากมายนัก ทักษะที่เรียนรู้ก็เอามาใช้ได้ด้วย อีกฝ่ายกล่าวตอบ จริงหรือนี่ ทูหงเผยสีหน้าเหลือเชื่อ แทบไม่อาจรอได้เล่นแล้ว ตอนนี้ร้านต้นตำรับเพิ่งเปิดหลังเที่ยง น่าจะยังไม่มีลูกค้ามา ขณะสนทนากลุ่มคนมาถึงร้านภายในตรอกที่คุ้นเคย เพราะร้านต้นตำรับอยู่ใกล้ถนนที่ค่อนข้างจอแจของนครจิ้วเหยา ดังนั้นคิดเดินทางมาก็ไม่ใช้เวลานาน กระนั้นผู้คนมากมายก็ยังต้องถอยเพราะแสงแดดร้อนแรงแผดเผา ถนนหนทางภายในเมืองตอนนี้มีผู้คนบางตาเพราะแสงแดดที่เจิดจ้า กล่าวไปอากาศวันนี้ร้อนไม่ใช่น้อย ทูหงปาดเช็ดเหงื่อบนหน้าผากตนเอง ร้านต้นตำรับมีไอศกรีมแล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นขายด้วย งั้นก็รีบไปแล้ว กลุ่มคนเดินเข้ามาในตรอกก่อนจะเข้าสู่ด้านในร้าน และนี่จึงเป็นการพบหน้า หือ ชี่กง พี่ชายก็มาที่นี่ด้วยหรือนี่ ถูหงเผยเสียงยินดียามพบเห็นพุทธองค์ภายในร้าน หลายคนกล่าวทักทายลั่วฉวนก่อนกล่าวเสียงเบาถาม รู้จักกันหรือ พบเจอระหว่างทางนะ ถูหงเผยยิ้มตอบ เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว พุทธองค์พยักหน้าตอบรับ ถัดจากนั้นจึงเดินไปทางที่มีกระดานสีขาวแขวนเอาไว้พร้อมเริ่มอ่าน ทำไมถึงรู้สึกว่าเหมือนเคยเห็นหน้า นั่นสิ คุ้นเคยอย่างประหลาด ไม่น่าใช่นะ ได้ยินมาว่าพี่ซี่กงเพิ่งมาถึงนครจิ้วเหยาวันนี้เป็นครั้งแรก ทูหงเผยยิ้มก่อนจะส่ายศีรษะตอบ จากนั้นเขาจึงตบไหล่กลุ่มคน พวกเจ้าน่าจะจำผิดคนแล้ว ก็อาจใช่ แต่ขอคิดดูก่อน คนหนึ่งขมวดคิ้วมุ่น ลั่วฉวนและคณะไม่คิดใส่ใจกลุ่มคน เพียงแต่รับชมด้วยความสนใจ ผ่านไปหลายชั่วลมหายใจ หนึ่งในกลุ่มคนจึงเปิดตากว้างจับจ้องพุทธองค์อย่างไม่อาจเชื่อสายตา ราวกับครุ่นคิดอะไรได้ ข้า ข้า ข้านึกออกแล้ว เสียงชายวัยกลางคนอุทานร้องออก นึกอะไรออก ถูหงเผยความสงสัย ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ที่แท้เป็นพุทธองค์ ชายวัยกลางคนสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามสงบความปั่นป่วนในใจ กระนั้นสีหน้าของเขาไม่อาจหยุดยั้ง ถ่าย ถ่ายทอดสดก่อนหน้า หน้านี้เหรอ ชายวัยกลางคนกล่าวคำออกมาด้วยเสียงเบา แม้ได้ยินพุทธองค์ก็ยังเผยสีหน้าราบเรียบ ทว่าผู้อื่นนั้นไม่ใช่ ได้ยินคำของชายวัยกลางคนผู้อื่นที่เหลือต่างใช้มือปิดปากอุทานเสียงเบากันออกมา ราวพวกเขาคาดเดากันได้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร ชายศีรษะล้านเรียนในชุดขาวตรงหน้านั้นก็คือพุทธองค์แห่งภูเขาจักรวาลในการถ่ายทอดสด เรื่องราวชวนให้พวกเขาตื่นตะลึง เฮ้อฮะ พวกเจ้าเป็นอะไรไป เฮ้อ พวกเจ้าเป็นอะไรไป ถูหงไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นจึงเผยความสงสัยออก เขาไม่อาจเข้าใจได้ว่าเหตุใดสหายทั้งหลายแตกตื่นประหนึ่งพบเห็นผี ชายวัยกลางคนสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะดึงถูหงหลบฉากไปอธิบายเสียงเบาค่อย พบเห็นสีหน้าของถูหงแปรเปลี่ยนเป็นเหลือเชื่อก่อนจะกลายเป็นตื่นตะลึง ลั่วฉวนรู้สึกสีหน้าเหล่านี้น่ารับชมดี กลายเป็นว่าสีหน้าของมนุษย์สามารถแปรเปลี่ยนหลายอย่างในเวลาอันสั้นเพียงนี้ได้ ถือเป็นการเปิดหูเปิดตาแก่เขาโดยแท้ ถูหงหันมองทางพุทธองค์ก่อนจะเหม่อมอง เขาไม่อาจหาจุดเชื่อมโยงระหว่างชี่กงที่อยู่ตรงหน้าตนผู้นี้กับพุทธองค์แห่งภูเขาจักรวาล ตรงหน้านี้ราวกับผู้ฝึกตนขอบเขตสัมผัสวิญญาณทั่วไป แต่ตอนนี้ผู้อื่นกล่าวว่าเป็นยอดฝีมือครึ่งก้าวนักบุญ มีอะไรบ้างที่สัมพันธ์กัน แต่ไม่ว่าพยายามบ่ายเบี่ยงอย่างไร ความจริงนั้นไม่อาจปฏิเสธ หลังครุ่นคิด ถูหงจึงนึกถึงเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่ค่อยพูดกล่าวออกไป ระหว่างทางเขาทำประหนึ่งพุทธองค์เป็นพี่น้องใกล้ชิดพบเจอต่อกันด้วยซ้ำ บอกกล่าวตามตรง ถูหงรู้สึกว่าราวกับมีเมฆมาบดบังตรงหน้า ภายหน้าคงมีเรื่องน่าภาคภูมิใจไปกล่าวกับผู้อื่นแล้ว ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเรียกหาพุทธองค์เป็นประหนึ่งพี่น้อง ผู้ใดบ้างจะเคยมีประสบการณ์เช่นนี้ พุ พุทธองค์ ผู้อาวุโสพุทธองค์ ถูหงกล่าวคำออกอย่างกระตุกกระตัก หือ พุทธองค์หันมองตอบรับด้วยสูดลมหายใจเข้าลึก ถูหงจึงตัดสินใจเอ่ยคำออก เออ ผู้อาวุโส ก่อนหน้านี้ที่ข้าทำไป ไม่เป็นอะไร เสียงพุทธองค์ราบเรียบตอบรับ และคำตอบนี้ก็ทำเอาผู้ฟังราวไม่เชื่อไปพักหนึ่ง ถัดจากนั้นเขาจึงตกอยู่ในภวังค์ความคิด คณะของถูหงที่มาถึงถือว่าเป็นช่วงเวลาเริ่มกิจการช่วงหลังเที่ยงของร้านต้นตำรับพอดี ไม่ช้าลูกค้าคนอื่นจึงเริ่มตามมาถึงกัน และไม่ช้าแถวยาวก็เรียงรายตรงหน้าเครื่องทำไอศกรีม ตรงกลางเลยว่าง ต้องกล่าวเลยว่าฤดูกาลร้อนเช่นนี้เป็นปกติที่สินค้าเย็นชื่นใจจะขายดีเป็นพิเศษ อีกทั้งยังมีเรื่องพุทธองค์มาเยือนร้านต้นตำรับ เรื่องนี้สร้างความอึกทึกในหมู่ลูกค้าได้เป็นอย่างดี ทวีปเทียนหลันนับถือกันด้วยความแข็งแกร่ง หลังการถ่ายทอดสด พุทธองค์ได้เผยพลังอำนาจขนาดพร้อมทำลายทั้งโลกหล้า ผู้คนต่างประทับใจฝังลึกและเกิดการนับถือ สำหรับผู้ฝึกตนแล้วการนับถือผู้แข็งแกร่งกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด และยามได้เห็นพุทธองค์สวมใส่หมวกเริ่มเล่นเกมอย่างเงียบงัน ลูกค้าทั้งหลายยังแห่กันไปรับชมประหนึ่งฉลามได้กลิ่นเลือด ตอนนี้ทั้งกระดานสนทนาและแอปพลิเคชันมีแต่ข้อมูลของพุทธองค์เต็มไปหมด หลายคนกระทั่งถ่ายภาพพุทธองค์และโพสต์ข่าวคราวออกไปให้ผู้อื่นได้รับทราบ แน่นอนว่าพุทธองค์ซึ่งถูกถ่ายรูปนั้นไม่ทราบเรื่องเพราะกำลังดำดิ่งไปกับโลกเสมือนจริง ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ประโยชน์ของร่างวิญญาณเยือกแข็ง พุทธองค์สำรวจมองรอบด้านด้วยความประหลาดใจ ท้องฟ้าสดใส อากาศสดชื่น ป่าหนาทึบ รวมถึงทะเลสาบอันสุดสายตา หากไม่ใช่ทราบแต่แรกว่านี่คือโลกเสมือน ก็คงคิดได้ว่าตนเองถูกย้ายมาอยู่ในสถานที่อื่น ทว่าเป็นสถานที่อื่น อย่างที่ไม่น่าจะใช่โลกจริง ขณะคิดตรวจสอบเขาก้าวเดินไปในป่าทึบสายตา เขาคิดอยากได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าหายนะ ว่ามันแตกต่างจากขุมนรก ซึ่งเคยปรากฏในทวีปเทียนหลันครั้งโบราณเช่นไร พุทธองค์ได้ซื้อโทรศัพท์พิเศษเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจึงทราบข้อมูลหลากหลายของร้านต้นตำรับจากโพสต์ปักหมุดของเหยาซือหยาน โคราและสินค้าอื่นต่างก็ซื้อหามาอย่างละหนึ่ง เหล่านั้นถูกเก็บไว้ในแหวนมิติ เขาคิดอยากทราบว่าสิ่งของที่มีสรรพคุณต่อต้านสวรรค์เช่นนี้ทำได้ยังไง แต่เขาก็เชื่อว่าต่อให้ศึกษาไปก็ไม่อาจได้ผลลัพธ์ เพราะหุบเขาโอสถภายใต้การนำของเหยาวุยเฉิน ได้นำร่องศึกษาไปแล้ว กว่าครึ่งของนักปรุงยาต่างเข้าร่วมโครงการ ไขความลับสินค้าร้านต้นตำรับ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือไม่ได้อะไร ทางด้านโรงเตี๊ยมจันทาเมรัย ศิษย์หลายคนกำลังแออัดกันในห้องด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ซีเอ๋อ ความหวังฝากไว้กับเจ้าแล้ว
ขอละ อย่าใจร้อนไป พวกเราเชื่อว่าเจ้าทำได้
เสียงให้กำลังใจดังไม่ขาด กู้หยุนซีหันมองผู้อื่นรอบกาย สีหน้าแต่ละคนต่างคาดหวัง นางต้องสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามสงบใจ เพราะนางทราบว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวก็ขึ้นอยู่กับนางแล้ว สีหน้าของกู้หยุนซีกลายเป็นจริงจัง ดวงตาเผยความแน่วแน่ นางสูดลมหายใจเข้าลึก พลังวิญญาณภายในร่างเริ่มโคจร ร่างวิญญาณเยือกแข็งถูกกระตุ้น มวลอากาศเยือกเย็นปรากฏภายในห้อง เย็นมาก สบายดีไม่น้อย ซีเอ๋อทำเย็นกว่านี้ได้ไหม ได้ กู้หยุนซีพยักหน้ารับพร้อมปรับเปลี่ยนอุณหภูมิให้ลดต่ำลง ทันใดนี้เองที่เสียงโห่ร้องดังตะโกนขึ้นมา กู้หยุนซีกำลังตั้งใจยื่นแขนออกไปเชื่องช้า พริบตานี้เองที่อุณหภูมิรอบมือของนางลดต่ำลงอย่างฮวบฮาบเกิดเป็นผลึกน้ำแข็งในอากาศ คล้ายว่าตอนนี้นางกำลังควบแน่นความสามารถของร่างวิญญาณเยือกแข็งทั้งยังทำได้ดีเยี่ยม สิบวินาทีผ่านพ้น กู้หยุนซีถอดมือออกกลับมาพร้อมเผยยิ้ม ได้แล้ว ศิษย์ผู้อื่นที่กำลังสบายเพราะอากาศเย็นต่างอุทานกันออกมา ที่กลุ่มคนกำลังได้เห็นคือการก่อตัวขึ้นของไอศกรีม บอกแล้วว่าน่าจะทำได้ กู้หยุนซีเผยสีหน้าภาคภูมิ แม้ว่าดู แม้ว่าดูต่างจากไอศกรีมของร้านเถ้าแก่ไปบ้าง แต่โดยหลักแล้วก็เหมือนกัน เออ ซีเอ๋อยอดเยี่ยม ฮู้ ซีเอ๋อยอดเยี่ยม กลุ่มคนชมกันไม่ขาดปาก ใบหน้าของกู้หยุนซีจึงเผยยิ้มกว้างตอนตอนนี้เองที่นางไม่ลืมเลือนจะกล่าวออก มามาทดสอบกันกับรสชาตินี้ กลุ่มคนจึงเริ่มเข้าไปทดลอง ไม่เลว เจิ้งเหวินฉางกล่าวชม แน่นอนว่าไม่ลืมเลือนกล่าวเสริมส่วนที่ขาด หากเทียบกับร้านของเถ้าแก่ก็ยังแตกต่างกันมาก ความเห็นกล่าวออกหลายเสียงที่เหลือต่างเห็นพ้อง กู้หยุนซีจึงโบกมือ ของร้านเถ้าแก่จะเอาของข้าไปเทียบได้ยังไงกัน ทุกคนพอคิดตามก็พบว่าสมควรเป็นเช่นนั้น และตอนนี้เองที่เสียงกึกกึกดังพร้อมประตูถูกผลักเปิดออก ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า อาวุธแนะนำ มู่หลงไห่เถิงกำลังสงสัยว่าเหตุใดศิษย์หญิงจึงหายกันไปทั้งคณะ หลังได้ฟังปากคำจากคนอื่น นางจึงได้ทราบว่าศิษย์หญิงเหล่านั้นมุ่งหน้าไปยังห้องของกู้หยุนซี ด้วยความสงสัยนางจึงเปิดประตูเข้ามา สิ่งที่พุ่งเข้าปะทะหน้าของนางคืออากาศเย็นสดชื่น ที่นางได้เห็นคือเด็กสาวกว่าสิบคนกำลังหัวเราะกันพลางทานไอศกรีม วงเล็บ แม้ว่ารูปร่างจะดูเหมือนไม่ใช่ แต่ใช่ก็ได้ สรุปแล้วพวกเจ้าหาทางใช้ประโยชน์จากร่างวิญญาณเยือกแข็งเพื่อทำห้องไอเย็นขึ้น มู่หลงไห่เถิงมองด้วยความสงสัย ร่างวิญญาณเยือกแข็ง ร่างหายากแห่งตำนาน ผลลัพธ์ที่ได้กลายเป็นเครื่องทำไอศกรีมให้พวกเจ้ากิน ตอนนี้ ตอนนี้เองที่มู่หลงไห่เถิงรู้สึกว่ามูลค่าของสิ่งของในตำนานได้ลดทอนลง ถูกต้องแล้วอาจารย์ กู้หยุนซีพยักหน้ารับก่อนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ นางคว้าแท่งเยือกแข็งก้อนหนึ่งจะส่งให้มู่หลงไห่เถิง อาจารย์ไห่เถิงลองดูแล้ว โดยไม่รู้ตัวมู่หลงไห่เถิงรับไว้ขมวดคิ้วและลองกดลงไปจากนั้นจึงเริ่มเผยดวงตาเบิกกว้าง ไอศครีมสดใหม่ ละมั้ง แนบภาพ กระดานสนทนาตอนนี้พัฒนาขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว นั่นก็คือการเผยแผ่เรื่องราวพร้อมภาพ เนื้อหาในภาพคือกลุ่มของกู้หยุนซีที่ต่างคนต่างถือไอศกรีมในมือ เรื่องราวถูกเผยแผ่ออก ไม่ช้าบรรดาลูกค้าจึงแห่กันมาแสดงความคิดเห็น ไอศกรีมจากร้านเถ้าแก่หรือเหมือนไม่คล้ายใช่ กล่าวไปแล้วไม่ใช่ว่าซื้อไอศกรีมจากร้านเถ้าแก่ไปช่วงเช้าแล้วหรอกหรือ ข้างนอกร้อนจะตายชักข้าอยากจะกินบ้าง รอยยิ้มปรากฏในใบหน้าของกู้หยุนซียามได้อ่านความเห็นที่เพิ่มเข้ามาเรื่อย ถัดจากนั้นนางจึงอธิบาย กู้หยุนซี ข้าทำเอง ถัดจากนั้นจึงปรากฏอีกหลายความเห็นตามมา หานกล้าคิดจะทำไม่น้อย ว่าอะไรนะ ทำเองงั้นเหรอ ให้ข้าลองไปบ้างแล้ว ลั่วฉวนกำลังรับชมโทรศัพท์พิเศษและพบเห็นเรื่องราวเข้าพอดีในใจของเขาพลันเกิดสงสัยขึ้นมา นี่คือความพิเศษของร่างวิญญาณเยือกแข็งนั้นหรือ ขณะเดียวกันนี้เขาก็คาดหวังว่าจะได้เห็นผู้อื่นทำไอศกรีมในแบบของตนเองกันบ้าง เพราะไม่ทราบวิธีการทำ ดังนั้นย่อมเกิดเป็นความหลากหลายวิธีการสร้างสรรค์กันออกมา เถ้าแก่ เสียงเรียกดังขึ้นจึงทำให้ลั่วฉวนดึงสติกลับคืนสู่ภายในร้าน ลั่วฉวนวางโทรศัพท์พิเศษก่อนจะพบว่ามีหญิงสาวมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้า นางค่อนข้างคล้ายเหยาซือหยาน ทว่าไม่เหมือนเสียทีเดียว ลั่วฉวนจำนางได้เป็นอี้เว่ยจากราชวงศ์สัตว์อสูร มีอะไรหรือ เขาถามกลับเหยาซือหยานทำหน้าที่เสมียนร้านอยู่ ตอนนี้พบเห็นเรื่องราวทางด้านนี้จึงหันมองมาด้วยความสงสัย ข้าไม่มีอาวุธใช้งาน เถ้าแก่พอจะแนะนำให้สักอย่างได้ไหม อี้เว่ยคาดหวังให้ลั่วฉวนแนะนำ อาวุธวิญญาณในมิติขายอาวุธมีหลากหลายประเภท ดังนั้นคิดหาที่เหมาะสมออกมาจึงจะเป็นเรื่องยาก อยากได้ประเภทไหนกัน ลั่วฉวนถามต่อ ต่อสู้ประชิดก็ดี เป็นถุงมืออะไรทำนองนั้นน่าจะดีที่สุด อี้เว่ยกล่าวบอก พร้อมทำท่าสองหมัดต่อยออก ลั่วฉวนเงียบงันตอบ ราชวงศ์สัตว์อสูรมีแต่คนประหลาด เห็นได้ชัดว่านางเป็นหญิงสาวร่างบอบบาง กระนั้นวิธีต่อสู้ออกจะดุดันเกินไปแล้ว เขาจึงเรียกระบบออกมา หลังวิเคราะห์ให้จึงปรากฏข้อความในใจของลั่วฉวน ลั่วฉวนจึงโบกมือพร้อมเผยภาพจำลองปรากฏในอากาศ สนับแห่งความว่างเปล่า อาวุธหมัดมวยระดับศักดิ์สิทธิ์ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น ผลึกวิญญาณ พลังโจมตี หนึ่งแสนสองหมื่น เสริมพลังให้ผู้ใช้สองในสิบ มีโอกาสโจมตีคริติคอล ห้าในสิบ ไม่สิ นิยายเรื่องนี้คงไม่ต้องการอะไรแบบนี้ ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ พัฒนาระบบขายอาวุธ ภาพจำลองปรากฏในอากาศ เรื่องนี้สร้างความฮือฮาได้ สนับมือทั้งอันปรากฏเป็นสองสี สนับมือทั้งอันปรากฏเป็นสองสีทองและสีดำลอยอยู่ให้พบเห็น ทั้งนี้ที่ตำแหน่งด้านบนของมันยังเป็นรูปลักษณ์ขนนกสีแดงเพลิง ทั้งหมดทั้งมวลสนับมือนี้ไม่คล้ายใช้อาวุธวิญญาณ แต่มันก็ให้ความรู้สึกว่าพิเศษ ถุงมือนี้ดูดีไม่น้อย หูขวงเข้ามาร่วมรับชมพร้อมจับจ้องด้วยความคิดอยากได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นผลึกวิญญาณ โอ้ กลุ่มทหารรับจ้างภายในร้านต่างเงียบงันกันไป ว่ายังไง ลั่วฉวนหันมองทางอี้เว่ย อี้เว่ยจับจ้องภาพจำลองตรงหน้าพร้อมเผยสีหน้าตื่นเต้นยินดี พิจารณาจากสีหน้าเห็นได้ชัดว่านางชอบ เมื่อได้สติแล้วนางจึงพยักหน้าตอบรับ ขอบคุณเถ้าแก่ที่ชี้แนะ คำกล่าวจบนางจึงเดินเข้ามิติขายอาวุธไปด้วยความยินดี หนึ่งแสนห้าหมื่นผลึกวิญญาณ พี่อี้เว่ยร่ำรวยนัก เหยาซือเย่ถอนหายใจ เจ้าก็เก็บออมไว้ไม่น้อยไม่ใช่หรือ เหยาซือหยานเผยยิ้มขณะหันมองทางเหยาซือเย่ นางใช้มือปิดแหวนมิติของตนเองก่อนจะทักท้วง ไม่ใช่ ข้าจนมากไปต่างหาก เถ้าแก่อาวุธนั้นข้าซื้อได้หรือไม่ หญิงอู้จี้กล่าวถามกับลั่วฉวน หญิงอู้จี้ก็เป็นผู้ฝึกตนที่ใช้วิชาหมัดมวย แม้แข็งแกร่งแต่เขาก็ยังไม่อาจหาอาวุธวิญญาณที่เหมาะสมกับตนเองได้ นั่นเป็นอาวุธที่เหมาะสมกับสตรี ลั่วฉวนส่ายศีรษะ ไม่เพียงแต่หญิงอู้จี้ผู้อื่นที่เหลือต่างก็เผยความประหลาดใจกันออกมา นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ยินว่าอาวุธวิญญาณมีการแบ่งตามเพศผู้ใช้งาน ถือว่าเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ อืม เรื่องนี้เถ้าแก่หยอกล้อเล่นแล้วกระมัง ซูหนิงฮันอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม ไม่ได้ล้อเล่น ลั่วฉวนส่ายศีรษะ อาวุธวิญญาณบางอย่างก็เป็นเช่นนั้นจริง ลองไปตรวจสอบด้วยตนเองดูได้ สีหน้าของหญิงอู้จี้เผยอาการครุ่นคิด จากภาพเมื่อครู่ขนาดนั้นค่อนข้างเล็ก รูปลักษณ์นั้นน่าจะถูกปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสตรีสินะ อันที่จริงแล้วหากค้นหาให้ดีก็จะพบว่ามีดาบยาวสำหรับสตรีด้วยเฉพาะเช่นกัน มู่หลงไอเถิงเผยยิ้ม ผู้อื่นต่างพยักหน้ารับ เถ้าแก่พอจะแนะนำอาวุธให้กับข้าบ้างได้หรือไม่ คนหนึ่งที่คล้ายลังเลตัดสินใจกล่าวถามออก เออเถ้าแก่หากไม่ว่าอะไรพอจะแนะนำให้ข้าด้วยได้หรือไม่ อีกคนหนึ่งเอ่ยถามอย่างเจียมเนื้อเจียมตัว เถ้าแก่รบกวนแนะนำให้ข้าด้วย ข้าด้วย กลายเป็นว่าลูกค้าทั้งหลายร้องขอให้ลั่วฉวนช่วยแนะนำ พวกเขาต่างคาดหวังมองทางลั่วฉวน ลั่วฉวนฉับพลันจึงรู้สึกว่าเมื่อครู่ตนเองแนะนำอาวุธให้อี้เว่ยไปแล้ว หากไม่แนะนำให้ลูกค้าคนอื่นก็คงไม่ได้ ลูกค้าของร้านสามารถทดสอบในอารีนาก่อนทำการซื้ออาวุธจากมิติขายอาวุธได้ หากรู้สึกว่าเหมาะสมมือ เช่นนั้นก็เลือกซื้อหาได้ คำว่าเหมาะมือมันเป็นความรู้สึกของผู้ใช้ แต่เอาไปใช้จริงนั้นอาจจะเป็นอีกเรื่อง แต่หากให้เถ้าแก่ช่วยแนะนำ อย่างนั้นก็สมควรหลีกเลี่ยงปัญหานั้นได้ ด้วยเหตุนี้จึงเกิดภาพดังเช่นที่เห็นตอนนี้ขึ้นมา ระบบทำให้มิติขายอาวุธมีระบบแนะนำเหมือนอย่างเครื่องทำไอศกรีมได้หรือไม่ ลั่วฉวนกล่าวถามในใจ พัฒนาระบบขายอาวุธมีค่าใช้จ่าย ห้าแสนผลึกวิญญาณดำเนินการต่อหรือไม่ เสียงระบบกล่าวตอบ ดำเนินการต่อ ลั่วฉวนตอบ ตอนนี้ผลึกวิญญาณสำหรับเขาก็แค่ตัวเลข ปัญหานี้แก้ไขได้ด้วย ห้าแสนผลึกวิญญาณถือว่าทำได้ดีเยี่ยม อีกทั้งเขาคุ้นชินกับการเรียกเก็บยิบย่อยเช่นนี้ของระบบแล้วด้วย